วันนี้ day สองแล้วนะคะ ที่กาญจนบุรีเกก็เดินออกมาจากห้องแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวเช้ากัน แล้วค่อยไปเก็บกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกไปเที่ยวที่อื่นต่อนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวรอคุณแม่คุณตาคุณยายคุณป้านะคะ ออกมา แล้วก็ไปดูลายอาหารกันนี่มารับแล้ว นี่เดี๋ยวไปกินข้าวกันที่ตรงนู้นนะคะ หมอกลงแบบหมอกลงสวยมากเลย
We're doing it all. The feeling is so. Baby, you got me. Believe in the magic. We're doing it all.
ถึงตรงลายอาหารแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะมีเป็นพวกขนมปังนะคะ อันนี้เป็นแพนเค้ก แล้วก็เป็นโยเกิร์ตนะคะ โอ้ยโยเกิร์ต แล้วก็เป็นนี่ ก็ของกินจะอยู่ตรงนี้อ๋อมีเป็นพวกไข่ดาวออมเล็ตด้วย
ออมเล็ตตักได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแฮม
ออมเล็ตอร่อยมาก
แฮมไส้กรอก แฮมไส้กรอกนะคะ ข้าวผัดแล้วก็ข้าว นะคะนี่ก็เป็นโอ้ ก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วมีผัดซีอิ๊วด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นสลัด ต่างๆนะคะ โอเค แล้วก็ข้าวอันนี้เป็น ข้าวโพด แล้วก็มันแล้วก็ผลไม้ โอเคเราไปทานกันค่ะ มาแช่ออนเซ็นในห้องของตัวเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปพร้อมๆกันเลย <laughs> นี่ เขายังไม่ได้เปิดน้ำปุดๆให้อยู่ อ๋อ นี่ไง เขามีแบบเป็นใส่น้ำแร่เพิ่มอะไรด้วยให้ด้วยนะ ดีจังเลยอ่ะ นี่นะคะ ก๊อกนี้เนี่ยจะเป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ ก๊อกนี้จะเป็นน้ำร้อนนะคะ โอ้ร้อนมาก โอ้ อ้ายสบายมากเลยทุกคน สบายมาก อุ๊ยร้อนร้อนจริงร้อนจริง แต่ชอบแบบบรรยากาศดีๆ
Will you still love? You still love?
Like it should in the cold summer.
มาแอบดูห้องป้าต่ายนะคุณแม่มาแช่อยู่ในห้องนี้ น้ำไม่ค่อยร้อนมากใช่ไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ห้องหนูก็อุ่นๆอยู่เหมือนกัน
สบา
นี่คุณแม่มาแช่ชมวิวนะคะ
ย
ตรงนี้วิวสวยมากดูสิ
วิวสวยมากเลยอ่ะโอ้โหวิวสวย วิวหลักล้านค่ะ
<laughs> แค่ชมวิวก็คุ้มแล้ว อืม นี่ครบแล้วป้าต่ายก็มาแล้วคุณแม่ด้วย <laughs> วิวสวยงามมากเลย
เล่น
เล่นกันสองคนเล
ห้องค่ะ
ย เตรียมเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วค่ะ นี่แต่งตัวเหมือนกันเลยเป็นสตรอเบอรี่แต่จริงๆวันนี้เนี่ยคุณยายแล้วก็ป้าต่ายก็แต่งแบบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวไปเที่ยวกันที่ไหนต่อนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยตอนนี้เดี๋ยวขอไปเช็คเอาท์ก่อนนะคะ ก็เก็บกระเป๋าอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวยมากเนอะ
สวยไหม
สวยมากเลยที่เนี่ยชอบมาก
ใช่ คุณแม่คุณแม่บอกว่าคุณแม่เพิ่งเห็นว่าเรามีระเบียงตรงนี้ด้วย <laughs> พอมาถึงปุ๊บ อาบน้ำแช่ออนเล่นนอนไม่ออกมาดูตรงนี้เลยนะของเรามีตรงนี้ด้วย ตรงนี้ดีวิวสวยด้วยเนี่ย นะคะวิวสวยมาก อ๋อทุกคนเดี๋ยวเกจะเล่าให้ฟัง เมื่อคืนตอนเกนอนอยู่ๆก็ได้ยินเสียงดังก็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  เข้าไปดูดู มีปูอยู่ในห้อง เดี๋ยวมีคลิปหลักฐานส่งให้ดู เปิดให้ดูเลย มีปูเข้ามาในห้อง ปู มันกลัวมันถือกล้ามอยู่มันอ้ากล้ามเลย
มันมาได้ไง
ไม่รู้เลยหนูออกจากห้องน้ำมาก็เจอเนี่ย ซึ่งปูนะคะ มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู
อยู่ในห้องเราเลย
มัน อยู่ในห้องเราเลย ซึ่งมันไปแล้ว นี่คือเตียงใช่ไหม นี่เลย มันอยู่ตรงนี้ ใช่ อย่างที่เห็นในคลิปที่เปิดไปเมื่อกี้ มันมาจากไหนไม่รู้อ่ะ คือมันแบบมันอยู่สูงๆเหมือนกันนะ แต่ตอนเนี้ยตอนเช้าออกมาปุ๊บก็ไม่เจอละ มีปูด้วยจ้า แปดสี่อะคะตอนนี้
ตรงนี้เริ่ม
แปดสามเพราะอีกคนนึงไปแล้วคุณยายเดินไปแล้ว
พี่เกส กุญแจไม่มีแล้วสิล็อกประตูไปแล้วอ่ะ
Alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends. Mm. Oh no, I don't wanna be the one with answers, because I sure don't wanna know which girl you choose.
And no, the thought of her being your pride.
เราลงมาแวะดูน้ำตกไซโยกแป๊บหนึ่งนะคะกับคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกไซโยกกัน อาจจะแบบว่ามาเละๆเฉยๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ่ายรูปกันนิดหน่อย นี่ น่าจะขึ้นทางนี้หรือเปล่า นี่นะคะ ขึ้นไปทางนี้
เราต้องขึ้นตรงนู้น
โอ้ ต้องไปขึ้นทางนู้นเลย
ไปถ่ายรูปลงมาตก
ไปถ่ายรูปป้ายกันดีกว่า น้ำตกไซโยกน้อย ตอนนี้นะคะเกก็อยู่ที่สกายวอล์กกาญจนบุรีนะคะ ทุกคนด้านบนนะคะ คือพื้นมันจะเป็นพื้นกระจกเลย เอ็นค่าเข้าเนี่ยจะคนละประมาณ หกสิบ บาทนะคะ ทางนี้นะคะ อยู่ตรงท่าเทียบเรือเทศบาลกาญจนบุรีเลยนะคะ ซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปเข้าด้านใน
Oh, why can't it be you and I? Hey, I say I'm doing alright, I'm fine. Hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry.
พื้นกระจกด้วยนะคะทุกคนมันค่อนข้างที่จะหวาดเสียวมากเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ จืด
อย่าไปมองข้างล่างเท่านั้นแหละ
Scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters. Dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I still lie. Hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered with you.
ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ด้านบนเรียบร้อยนะคะ <laughs> ข้างหน้าข้างหน้า นี่ <laughs> เดินแบบหวาดเสียวกันเลยทีเดียว
ต้องเดินขึ้นบันไดแล้วก็มีลิฟต์ให้ขึ้น
อย่าก้มอย่าก้ม
ใช่อย่าก้มพื้นมองไปไกล
ก้มพื้นก็ได้ดูต้นไม้
นี่นะคะ ตรงนู้นมีเจดีย์สวยด้วย
ไม่เป็นไร
นี่เจดีย์สวยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เราไปฝั่งนู้นมาแล้ว ฝั่งที่มีเจดีย์ฝั่งนี้เราจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่รู้อะไรเหมือนจะเป็นหัวสะพานหรือเปล่า มีสีทองทองด้วยนะคะ อ่ะ ลุย
Need a friend and call me anytime when you're out of time. And you,
I got you, and you got me too.
We can always make it through. What we do is what we do. I can take you anywhere, somewhere.
นี่นะคะเราสองคนก็มาแวะที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดเพชรพลอยนะทุกคนมันแบบ มันเพชรพลอยอยู่รอบทิศเลยนี่ดูดิ
สวยอลังกา ร
ว้าว แต่เราจะไปดูตลาดเอ้ยเราจะไปเดินสะพานกันก่อนแล้วกันนี่โอ้ตลาดโอ้ยคนเยอะ แล้วมีกระเป๋าด้วย
เป่าช้าง
เฮ้ยคุณแม่เขากำลังอินกับช้างตอนนี้คุณแม่เขาติดน้องมีนา ค่ะ นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันอึ๊บจึ๊บ คนจะถึงแล้วนิดเดียวมีตลาดนัดข้างหน้าด้วยของขายด้วยนะคะ นี่เลย <laughs> ของคนแม่ลูก ที่เหลือเขารอกันอยู่บนรถเขาเคยมากันแล้ว นี่นะคะมีสองฝั่งฝั่งนู้นก็มีนู่น เราข้ามไปดูได้เหมือนกันสองฝั่งเลย ไปไหนนี่ นะคะโอ้ย มีน้ำมะพร้าวด้วย โอ้ เจอระเบิดด้วยทุกคน
อ่อน
ระเบิดปลอม แล้วก็มีน้องหมาด้วย
เราถ่ายรูปตรงนี้เราเห็นเห็นเนี่ย
นี่สวยมากเลยสะพานแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้เดินไปนะคะให้ดูบรรยากาศเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันแล้ว ตอนนี้เกก็มาอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเลยไปชัยนาทแต่ว่าก่อนที่จะไปชัยนาทเนี่ยมาแวะทานข้าวที่ร้านกุ้งเป็นน้องเหนยอ่ะร้านกุ้งเป็นนะคะอยู่ที่สุพรรณบุรี นี่ ร้านนี้เลยเมนูที่เกชอบของร้านนี้ที่แบบชอบมากๆก็คือกุ้งคั่วเกลือนะคะกับพลากุ้งเดี๋ยวเกพาไปดูน้องกุ้งก่อนดีกว่านี่เขาแบบเป็นกุ้งสดๆแล้วเขามาตักกันตรงนี้เลยอ่ะ กุ้งเยอะมากแล้วก็มีแบบหลายไซส์นะคะกุ้งเขาแบบกินสดๆเรามานั่งในห้องแอร์กันนะคะทุกคนคิดโต๊ะละสามสิบบาท ดูจี เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูเมนูกุ้งเป็นนะคะ ก็มีปลาช่อนเผาด้วยนะคะสะเดาน้ำปลาหวาน นี่แล้วก็เป็นเมนูประมาณนี้สิ่งที่แกสั่งก็จะมีเป็นทอดมันปลานะทุกคน โอเค แล้วก็กุ้งเผาหนึ่งโล แล้วก็กุ้งพล่าครึ่งโล กุ้งทอดเกลือหนึ่งโลเออใช่ไหมหนึ่งโล ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ข้าวอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอไปทานก่อนนะคะ นี่ค่ะกุ้งคั่วเกลือมาแล้ว แล้วก็ทอดมันมาแล้ว น่ากินม ตอนนี้นะคะเก๊ก็มาแวะพักที่ชัยนาทก่อนที่จะกลับกรุงเทพหนึ่งอีกหนึ่งคืนนะคะ อยู่ที่โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทดีกว่าบ้านสวนริมน้ำชัยนาทนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็นี่มีห้องนอนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จอดรถเรียบร้อยแล้วเป็นรีสอร์ทนะคะ นี่คือโรงแรม บ้านสวนริมน้ำรีสอร์ทคอฟฟี่ ก็จะเป็นห้องแบบประมาณ feel นี้นะคะ แล้วก็มีเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นแบบบ้านริมน้ำห้องริมน้ำด้วย นี่นะคะ มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวขนของเข้าห้องก่อนนะคะ ไปตองนะคะ ห้องที่หนึ่งเราไปดูด้านในกัน ว้าวต้องเปิดไฟกันก่อน ในห้องก็จะเป็นเตียงสองเตียงนะคะ มีแอร์อยู่บนหัวเลย แล้วก็พอเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีเป็น ตู้เย็น แล้วก็ที่สำคัญมีตู้ไมโครเวฟให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ โหครบเลย แล้วก็นี้เป็นห้องอาบน้ำ
You got me, got me. You got me, got me. You got me, got
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สามแล้วเรากำลังจะออกเดินทางไปกินกาแฟกัน มีคนมารับด้วยนะคะ นั่นก็คือ นี่มีคนนี้มารับด้วย นี่สาวน้อยจ้าจังน้อย <laughs> น่ารักมากวันนี้ใส่กระโปรงบานมาด้วย เดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันดีกว่า แล้วก็เก๊กับคุณแม่ก็เป็นฝาแฝดกันอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูความฝาแฝดของเราสองคน เย้เย้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปกินกาแฟกันค่ะ ตอนนี้นะคะเก๊ก็มาอยู่ที่ร้านคาเฟ่ Smile Buffalo นะคะ นี่มีน้องควายยืนอยู่ต้อนรับเราเลยนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเข้าไปนั่งด้านในกัน นี่นี่ คือที่นี่มีรีสอร์ทด้วยนะคะ มีห้องพักด้วย เริ่มต้นคือละประมาณเจ็ดร้อยประมาณนี้เก๊ไม่แน่ใจเห็นป้ายอยู่ เราเข้าไปด้านในกินกาแฟกันดีกว่า นี่ นั่งกินตรงนี้ อ้าว ชื่อร้านเลย มีควายตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน น่ารัก <laughs> นี่ค่ะทุกคน ของเกสค่ะ ของคนอื่นกินกาแฟหมดเลย <laughs> เกสกินกะเพรา นี่นะคะ คุณตาก็ได้แล้วนะคะ ของคุณตาเป็นกาแฟร้อน นี่กำลังใส่ ชื่อ ที่เหลือก็รอรอ พี่เขากำลังทำให้อยู่ ตอนนี้นะคะก็กลับมาที่ห้องนะคะเพื่อที่จะมาเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะคะตอนประมาณสิบเอ็ดครึ่งนี่ก็คือเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แล้วก็เดี๋ยวเตรียมพร้อมที่จะออกไปด้านนอกแม่พร้อมไหม
มีน้องจ่าจัง
มีคนนี้ด้วย โอ้โห
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ ไปค่ะ ออกเดินทางอ้าวไปไหนแล้ว เอ๊ะทุกคนเรามาออกตามหากันดีกว่านะคะ ดุงดิงดุงดิงดะดะดุงดุงดิงดะดะดิงดิงดุงมาแล้ว ชื่อน้องจ้าจัง
นี่แหละคนนี้แหละ TikTok ดาว TikTok นะจ๊ะ
ไหนไหนนะ
คนนี้ก็เป็นดาว TikTok นะจ๊ะ
อืมไปแล้วไปแล้วอืมไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ้โห จ้าจังเดินเล่นแล้วเดินเล่น
จัง จังลูก
อืม เห็นไหม
หมูไม่จ่ายมาแล้ว
กระต่ายมาแล้ว
มุกไปใต้เตียงแล้ว
มาจังมาลูกมา
ตอนนี้นะคะเกก็มาแวะกินข้าวที่ร้านลาบคนเมืองร้านนี้อร่อยมากแล้วก็แบบ เขาขึ้นชื่อที่นี่เลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้างแต่ว่าเกดชอบกิน ลาบนั่นแหละของที่นี่แล้วก็อย่างอื่นเขาก็อร่อยด้วย นี่เลยค่ะข้างในร้าน ร้านเขาแบบเปิดมานานมากเลยแล้วก็อร่อยมากด้วย อันนี้คือเมนูนะคะก็จะเป็นลาบหมูลาบเนื้ออะไรต่างๆยำสบายนางแต่ที่นี่เนี่ยที่เด็ดๆที่แกชอบคือแซ่บแห้งเนื้อแซ่บแห้งเนื้ออร่อยมากแล้วก็ราคาโอเคเลยค่ะเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวไปทานกันก่อน อันนี้เป็นเครื่องในลวกจิ้มนะคะมาแล้วแล้วก็เป็นยำสบายนางลวกจิ้ม แล้วก็ผักต่างๆมาแล้ว อันนี้แซ่บแห้งนะคะทุกคน มาแล้วค่ะนี่ต้มเนื้อเปื่อยต้มแซ่บเนื้อเปื่อยนะคะน่ากินมาก งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปทานก่อนนะคะทุกคน แล้ว ตอนนี้นะคะระหว่างทางกลับบ้านนะคะเกก็มาแวะซื้อกุนเชียงเป็นร้านขายของฝากชื่อว่ากุนเชียงในอิ้วร้านนี้เนี่ยกุนเชียงอร่อยมากนะคะคุณแม่บอกว่าคุณแม่เคยกินตลอดตลอดเลยเก่าแก่มากนี่นะคะ อยู่ตรงสิงห์บุรีกุนเชียงในอิ้วเมืองสิงห์บุรีมีกุนเชียงปลาปลาช่อนแดดเดียวกุนเชียงหมูอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ใส่แมสก่อนเพราะว่าจะเข้าตึกแล้ว
เฮ้ย สั่งเข้าตรงนู้นเปล่า
อืมมีสแกนจ่ายด้วยทุกคนมีโมจินะคะ
ด้วยนะคะ ยี่สิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีนะคะ ไม่จอดบ่อยแน่นอนนะคะกรุงเทพตากนะคะ เชิญเลยค่ะ เผื่อรถลาติดเผื่อฝนฟ้าตกนะคะ
มีขนมอัดรสทุเรียนด้วยทุกคนว้ายรสทุเรียน <laughs> นี่นะคะ
เชียงหมู
กุนเชียงนะคะทุกคน อยู่ตรงนี้เลยกุนเชียง
ที่เรามีกุนเชียงหมูกุนเชียงปลาหมูทุบหมูหยองนะคะหมูฝอยค่ะ
นี่ก็คือกุนเชียงเหมือนกันแต่ว่าเป็นแพ็คเลย
แล้วค่อยจ่ายตังค์นะคะ
แต่แบบนี้ดีกว่าทุกคน โลละสามร้อยยี่สิบ
ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาแลกคูปองค่ะ
กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ยังไงทริปนี้นะคะพวกเกกับคุณแม่กับคุณตาคุณยายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
Me too.
ว้าวว้าว สติกเกอร์ไลน์ progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดีจะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ